สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยคลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เครื่องหมายวรรคตอน ซึ่งจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ ในเล่มหลักภาษา ทีนี้มาดูกัน เด็กๆลองอ่านแล้วก็สังเกตข้อความต่อไปนี้ที่คุณครูกำลังจะโชว์นะคะ ประโยคแรก นักเรียนห้องป .4/1 เด็กๆวิ่งเล่นในสนามของโรงเรียน วันที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2564 พญาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารย์ยางกูล การผันวรรณยุกต์ต้องคำนึงถึงคำเป็นคำตาย เด็กๆเห็นเครื่องหมายอะไรบ้างคะ ในหน้านี้ มีหลายเครื่องหมายเลยใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูอีกอันหนึ่ง อันนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งเราสามารถพบเครื่องหมายเหล่านี้นะคะ ได้จากสื่อต่างๆ อย่างเช่นในป้ายประกาศอันนี้นะคะ เป็นป้ายขอเชิญเที่ยวงานยิ้มรับอรุณณกรุงเทพ สังเกตตรงคำว่ายิ้มรับอรุณณกรุงเทพ จะมีเครื่องหมายขีดเส้นใต้ข้างล่างใช่ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายตัวนี้ เราเรียกว่าไปยานน้อยนะคะ หรือมาฝั่งนี้บ้าง ในหนังสือเล่มนี้หน้าปกหนังสือเล่มนี้เห็นเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะ แบบนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายไปยานใหญ่ หรือมาดูอันนี้บ้าง เครื่องหมายขีดอันนี้ที่เราเรียกกันจนคุ้นปากใช่ไหมคะ ขีดอันนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายยัตติพังนะคะ ยัตติพัง หรืออีกเครื่องหมายหนึ่งอีกรูปหนึ่งมาดูกันนะคะมาดูเครื่องหมายทับ อันนี้เครื่องหมายทับนะคะ ทีนี้เราดูภาพนี้ไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้มาจากข้อความแล้วก็ภาพที่คุณครูให้เด็กๆสังเกตใช่ไหมคะ มันจะมีเครื่องหมายต่างๆประกอบอยู่ ซึ่งเครื่องหมายทั้งหมดที่คุณครูโชว์ให้ดูนะคะ มีทั้งเครื่องหมายที่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย แล้วก็ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย ซึ่งเครื่องหมายที่เราใช้ประกอบในข้อความเมื่อกี้รวมทั้งในรูปภาพ ข้อความเหล่านั้นนะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายวรรคตอน ทีนี้มาดูว่าเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันแรกนะคะ เรามาดูก่อนว่าเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยใช้ยังไง เครื่องหมายวรรคตอนเป็นเครื่องหมายที่เราเขียนกำกับตัวอักษร คำ ประโยค หรือข้อความ เพื่อให้ตัวอักษรหรือคำหรือประโยค หรือข้อความนั้นๆเด่นชัดขึ้น อ่านแล้วก็เข้าใจความหมายได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้มาดู ในภาษาไทยนะคะ มีการใช้เครื่องหมายวรรคตอนหลายชนิด แต่ละชนิดจะมีชื่อเรียกแล้วก็วิธีการใช้ พร้อมหลักการอ่านยังไงบ้างมาดูกันว่าเครื่องหมายแรกนะคะ เครื่องหมายตัวนี้เราเรียกว่าอัศเจรี เครื่องหมายอัศเจรีเนี่ยเราจะใช้เขียนไว้หลังคำอุทาน ซึ่งจะเขียนไม่เกินครั้งละ1อันนะคะ เราจะไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย แต่อ่านข้อความโดยใส่อารมณ์ ในน้ำเสียงตามคำ อย่างเช่น
เอ๊ะ ใครเคาะประตู
เป็นไงคะ เขาจะใช้น้ำเสียงตรงคำใช่ไหมคะ ตรงคำว่า เอ๊ะ ใครเคาะประตู อันนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรี ต่อไปเครื่องหมายที่2เป็นเครื่องหมายอันนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายอัญประกาศ เครื่องหมายอัญประกาศเนี่ยเราจะใช้สำหรับการเขียนคร่อมบทสนทนา เขียนคร่อมบทสนทนา เวลาเราอ่านยังไง เมื่อมีเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ ให้อ่านว่าอัญประกาศเปิดตามด้วยข้อความที่อยู่ในเครื่องหมายอัญประกาศ แล้วก็อ่านว่าอัญประกาศปิด อย่างเช่น
อัญประกาศเปิด เธอจะไปไหนต่อ อัญประกาศปิด
แบบนี้นะคะ เครื่องหมายอัญประกาศ ต่อไป เครื่องหมายขีดตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายยัติภังค์ใช้ยังไงนะคะ มีอยู่2กรณี กรณีแรกนะคะ ใช้เขียนแยกคำอ่านของคำนะคะ ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย แต่อ่านข้อความปกติอย่างเช่น
ผลไม้ อ่านว่า ผลไม้
เห็นไหมคะ เราไม่ต้องเขียน เราไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย แต่ว่าอ่านข้อความปกติ แล้วก็มาดูกรณีที่2นะคะ กรณีที่2ของเครื่องหมายยัติภังค์นะคะ กรณีที่2เราจะใช้เขียนละตัวอักษร เขียนละตัวอักษรใช้ยังไงนะคะ เวลาเราใช้เครื่องหมายอันนี้นะคะ กับตัวอักษรหรือว่าใช้ละตัวอักษรเนี่ย เราให้เราอ่านเครื่องหมายนี้ว่าถึง อย่างเช่น
ก ถึง ฮ 1 ถึง 100 เอ ถึง แซด
นะคะ เรียกใช้แบบนี้นะคะ เวลาอ่านก็คือให้อ่านเครื่องหมายนี้ว่าถึง ต่อไปเครื่องหมายจุดจุดจุดสามจุด หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจุดไข่ปลา จุดไข่ปลานะคะ ใช้เขียนก่อนหรือหลังข้อความที่ตัดตอนมาโดยไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ โดยจะเขียนแค่3จุดเท่านั้น ซึ่งเมื่อมีเครื่องหมายไข่ปลาหรือว่าจุดไข่ปลาอันนี้ควรหยุดอ่านเล็กน้อยก่อน แล้วจึงอ่านว่าละละละ แล้วหยุดเล็กน้อยก่อนที่จะอ่านข้อความต่อไป อย่างเช่น
ที่มีภาษาใช้ ละ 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 เพราะแต่ละภาษาสืบต่อภาษาของตนไว้
อ่านแบบนี้นะคะ เวลาอ่านนะคะ ให้อ่านว่าให้หยุดอ่านก่อนเล็กน้อยนิดนึง หยุดอ่านแป๊บหนึ่งแล้วก็เว้นวรรคไว้ แล้วก็ค่อยอ่านต่อว่าละละละ แล้วก็หยุดเล็กน้อย แล้วก็ค่อยอ่านข้อความต่อไป อันนี้จุดไข่ปลา ต่อไปเครื่องหมายบุพสัญญา บุพสัญญานะคะ ใช้ยังไง ใช้เขียนแทนคำหรือกลุ่มคำซึ่งอยู่บรรทัดเหนือขึ้นไปนะคะ อย่างนี้ ซึ่งเวลาอ่านไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย แต่อ่านคำหรือกลุ่มคำที่ละไว้ให้ครบถ้วนแค่นั้นเอง อย่างเช่น
ภัสสร อ่านว่า พัดสอน ดุสิต อ่านว่า ดุสิต
อันนี้นะคะ เครื่องหมายบุพสัญญาไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย แต่ว่าให้อ่านคำหรือกลุ่มคำที่เราละไว้ให้ครบถ้วนแค่นั้นเอง ต่อไปเครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ เครื่องหมายไปยานน้อย ใช้เขียนละคำที่ยาวๆบางคำเพื่อย่อคำนั้นนะคะ เพื่อย่อคำนั้นให้ดูสั้นลง ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย เวลาอ่านไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย แต่อ่านคำที่เราละไว้ให้เต็ม อย่างเช่นคำนี้คำว่า กรุงเทพใช่ไหมคะ เวลาเราอ่านก็ต้องอ่านชื่อเต็มๆของกรุงเทพ อย่างเช่น
กรุงเทพมหานคร
เห็นไหมคะ เวลาเราอ่านเราต้องอ่านเต็มชื่อเต็มของกรุงเทพ แต่เวลาเขียนย่อเขียนสั้นๆ โดยการใช้เครื่องหมายไปยานน้อย แต่เราสามารถรู้กันว่าคำว่ากรุงเทพแล้วมีเครื่องหมายไปยานน้อยนี่ก็คือชื่อเต็มๆของเขาก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเอง ต่อไปเครื่องหมายไปยานใหญ่ใช้ยังไง ใช้เขียนหลังข้อความที่มีต่อไปอีกมากนะคะ ที่มีข้อความไปต่ออีกมากๆหลายคำอย่างนี้นะคะ เวลาอ่านให้อ่านเครื่องหมายว่าละหรือและอื่นๆที่มีต่ออีกมากๆอีกหลายๆคำ เช่นประโยคนี้นะคะ
บุคคลสำคัญของประเทศไทย เช่น สุนทรภู่ ท้าวสุรนารี และอื่นๆ
ใช่ไหมคะ บุคคลสำคัญไม่ได้มีแค่สองท่านนี้ใช่ไหมคะ มีท่านอื่นๆอีกหลายๆท่านเลย แล้วก็ใส่เครื่องหมายไปยานใหญ่ เพื่อให้เรารู้ว่ามีอีกหลายๆท่านเลย มีข้อความต่ออีกเยอะเลย แต่ว่ามันยาวเกินไป แล้วก็ใส่เครื่องหมายไปยานใหญ่ลงไปนะคะ ให้ข้อความอันนี้ดูสั้นลงนะคะ ต่อไปอีกเครื่องหมายหนึ่ง เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าไม้ยมกนะคะ ใช้ยังไง ใช้เขียนหลังคำวลีประโยคนะคะ เพื่อซ้ำคำ ซ้ำวลีหรือว่าซ้ำประโยคนั้นๆนะคะ เวลาอ่านเราต้องพิจารณาว่าควรอ่านซ้ำไหมนะคะ ควรดูว่าคำนั้นวลีนั้นหรือประโยคนั้น ว่าต้องอ่านซ้ำยังไงแล้วจึงอ่านให้ถูกต้องอย่างเช่น
เด็กๆ กล่าวว่า พวกเราชนะแล้ว พวกเราชนะแล้ว
ใช่ไหมคะ เราต้องพิจารณาข้อความอันนั้นก่อนนะคะ ต่อไปเครื่องหมายทับนะคะ เครื่องหมายทับ ใช้ยังไง กรณีแรกเลย ใช้เขียนแบ่งเลขนะคะ ใช้เขียนแบ่งเลข กรณีที่เราใช้เขียนแบ่งเลขเนี่ย ให้อ่านเครื่องหมายว่าทับ โดยอ่านเลขตัวแรกเป็นจำนวนเต็ม แต่เลขที่อยู่หลังเครื่องหมายให้อ่านเรียงทีละตัว อย่างเช่น
บ้านเลขที่ 78/91
เห็นไหมคะ เขาไม่ได้อ่านว่า 91 แต่เขาอ่านว่า 91 เพราะว่าเขาบอกว่า เวลาเราอ่านตัวเลขแรกให้อ่านเป็นจำนวนเต็ม แต่ตัวเลขที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายให้อ่านเรียงทีละตัวนะคะ ทีนี้มาดูกรณีที่2ของการใช้ เครื่องหมายวรรคตอนทับนะคะ เครื่องหมายทับ ใช้ยังไง กรณีที่2 ใช้เขียนแบ่งวัน เดือน ปีที่เป็นตัวเลขนะคะ ที่เป็นตัวเลข ให้อ่านเวลาอ่านนะคะ ให้อ่านวันที่ ชื่อเดือนที่ตรงกับตัวเลข และปีพุทธศักราชหรือปีคริสตศักราชให้ตรง อย่างเช่น
วันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2564
อันนี้ในกรณีที่2นะคะ ในกรณีที่2อีกเครื่องหมายหนึ่งเราเรียกว่านักขลิขิตนะคะ นักขลิขิต ใช้ยังไง กรณีแรกมี2กรณีเหมือนกัน เครื่องหมายนี้มี2กรณีเหมือนกัน กรณีแรกเราจะใช้เขียนกำกับตัวอักษรที่เป็นหัวข้อนะคะ ที่เป็นหัวข้อ กรณีใช้เขียนกำกับตัวอักษรที่เป็นหัวข้อเนี่ย เราจะไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย เห็นไหม หัวข้อที่1 หัวข้อที่2 ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย เวลาอ่านก็อ่านปกติคือ
ทักษะภาษาไทย 1. การอ่าน 2. การเขียน
อ่านปกติแบบนี้เลย ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย หรือในกรณีที่2ของเครื่องหมายนักขลิขิตนะคะ ก็คือ ใช้เขียนประกอบข้อความเพื่ออธิบายเพิ่มเติมให้ข้อความนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เวลาอ่านอ่านยังไงนะคะ อย่างเช่นกรณีนี้ที่ก็คือใช้เขียนกำกับข้อความใช่ไหมคะ ให้อ่านเครื่องหมายว่าวงเล็บ แล้วอ่านข้อความที่อยู่ในวงเล็บ เสร็จแล้วค่อยอ่านข้อความต่อไป อย่างเช่น
พระสุนทรโวหาร วงเล็บผู้ เป็นผู้แต่งวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี
เห็นไหมคะ จะต่าง ถ้า กรณีแรกเมื่อกี้ใช่ไหม ในกรณีแรกเนี่ย กรณีแรกใช้เขียนกำกับตัวอักษรที่เป็นหัวข้อใช่ป่ะ อันนี้ไม่ต้องอ่านเครื่องหมาย แต่ถ้าเป็นในกรณีที่2 ในกรณีที่2นะคะ ต้องอ่านว่าให้อ่านเครื่องหมายว่าวงเล็บนะคะ แล้วก็อ่านข้อความในวงเล็บ แล้วก็ตามด้วยข้อความต่อไปเลย
พระสุนทรโวหาร วงเล็บผู้ เป็นผู้แต่งวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี
แบบนี้นะคะ แบบที่คุณครูเปิดไว้เสียงให้ฟังนะคะ ต่อไปอีกเครื่องหมายหนึ่ง เครื่องหมายขีดอันนี้นะคะ เราเรียกเครื่องหมายนี้ว่าสัญญาประกาศนะคะ สัญญาประกาศเห็นไหม เขาจะขีดข้างล่าง ให้ข้อความอันนี้ดูเด่นแล้วก็ดูชัดขึ้นนะคะ เราจะใช้เขียนไว้ใต้ตัวอักษรหรือคำหรือข้อความที่เราต้องการเน้น นะคะ โดยเวลาอ่านไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายแต่อ่านคำหรือข้อความตามปกติ ตามปกติเลยไม่ต้องอ่านไม่ต้องเพิ่มใส่เอฟเฟกต์เสียงอะไรทั้งสิ้นคืออ่านตามปกติเพียงแต่ว่าเราใส่เครื่องหมายอันนี้หรือเครื่องหมายสัญญาประกาศนี้ให้ข้อความมันดูเด่นขึ้นเพื่อที่เราต้องการเน้นให้เราให้รู้ว่าเนี่ยเราต้องการจะสื่ออันนี้นะคะสื่อข้อความอันนี้ เราเรียกเครื่องหมายนี้ว่าสัญญาประกาศ
ขอเชิญเที่ยวงาน ยิ้มรับอรุณ ณ กรุงเทพมหานคร
เห็นไหมคะเราไม่ได้อ่านชื่อเครื่องหมายเราอ่านข้อความปกติ ต่อไปเครื่องหมายมหันภาคนะคะเครื่องหมายมหัพภาคเครื่องหมายมหัพภาคใช้ยังไงกรณีแรกใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าเป็นอักษรย่อนะคะ เวลาอ่านกรณีนี้นะคะกรณีที่เราเขียนไว้หลังอักษรย่อเวลาอ่านต้องอ่านคำเต็มของอักษรย่อนั้นอย่างเช่น อันนี้นะคะอ่านว่า
พุทธศักราช ตำรวจ เด็กชาย ประถมศึกษา หนังสือพิมพ์ โรงเรียน
อย่างนี้เป็นต้นนะคะเวลาเราอ่านคำย่อเนี่ยต้องอ่านชื่อเต็มของเขานะคะแต่เวลาเขียนสามารถเขียนย่อได้ด้วยการใช้เครื่องหมายมหัพภาคนะคะหรือในกรณีที่2นะคะกรณีที่2เนี่ยเราใช้กำกับหัวข้อย่อยเวลาอ่านนะคะเวลากรณีนี้เวลาอ่านให้อ่านเครื่องหมายนี้ว่าจุดนะคะอย่างเช่น
2.3
เห็นไหมคะเขาออกเสียงเครื่องหมายด้วยอ่านออกเสียงว่าจุดนะคะเครื่องหมายอันนี้อ่านออกเสียงว่าจุด เป็นไงคะ มีนอกจากเครื่องหมายที่คุณครูได้นำเสนอไปเนี่ยมีเครื่องหมายอื่นๆมาอีกไหมคะที่เด็กๆรู้สึกว่าคุณครูไม่ได้นำเสนอหรือไม่ได้มีในวิดีโออันนี้ถ้ามีนะคะเด็กๆสามารถ พิมพ์ตอบกลับมาหาคุณครูได้เลยนะคะ ในข้อความใต้คลิปนี้นะคะสำหรับเครื่องหมายที่คุณครูนำเสนอไปนี้นะคะเครื่องหมายต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่าเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ คลิปนี้คุณครูจะไม่อธิบายเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิน15นาทีนะคะถ้าเด็กๆสงสัยเครื่องหมายวรรคตอน อันไหนนะคะสามารถเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ